อิสลามปรากฏตัวขึ้นกลางทะเลทรายที่ไร้อารยธรรม ผู้คนป่าเถื่อนและเป็นศัตรูกัน แต่ภายในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบ ปี ชาวอาหรับที่แตกแยกกันนั้นก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ด้วยพลังความศรัทธาในอิสลาม หลังจากนั้นอิสลามก็กลายเป็นต้นกำเนิดแห่งอารยธรรมที่ทำให้โลกสว่างไสวด้วยความเจริญ ไม่มีใครทำให้เราต่ำต้อยลงได้ถ้าใจเราไม่อนุญาต มุสลิมหลายคนไม่รู้จักประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ของศาสนาตัวเอง จริงๆแล้วเรามีความร่วมสมัยหลายอย่างในอดีตในขณะที่โลกยังอยู่ในยุคมืด อิสลามได้ปกครองและพัฒนาโลกใบนี้มาแล้ว อย่างเช่นมหานครแบกแดดในอดีตเคยเป็นดินแดนแห่งความเจริญที่ชาวโลกใฝ่ฝันจะมาเยือนสักครั้งในชีวิต หรืออย่างอาณาจักรออตโตมันที่สงบสุขมากว่า เจ็ดร้อย ปี เพราะการใช้กฎหมายอิสลามหรือชาริอะห์ปกครองดินแดนตั้งแต่ชายแดนรัสเซียจนสุดประเทศโมร็อกโก มหาวิทยาลัยที่มุสลิมสร้างไว้ในสเปนเคยเป็นแหล่งวิชาการที่ชาวตะวันตกมุ่งมั่นมาเก็บเกี่ยวความรู้และนำไปต่อยอดจนเกิดการฟื้นฟูศิลปะและวิทยาการซึ่งเป็นรากฐานความเจริญของตะวันตกมาจนถึงปัจจุบัน ในอดีตกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วข้อมูลจากคัมภีร์กุรอานได้เปิดเผยให้เห็นความจริงทางวิทยาศาสตร์และจักรวาลเมื่อมนุษย์ยุคหลังนำบางส่วนมาศึกษาก็กลายเป็นนักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆที่โลกต่างยอมรับและทึ่งในภูมิปัญญาอย่างมากเช่น อิบนุซีนาเจ้าชายแห่งการแพทย์ของโลก ผู้เขียนตำราหลักการแพทย์ชื่ออัลกอนูนฟิตติบ ให้แพทย์ชาวยุโรปได้ศึกษาเป็นเวลานับหลายร้อยปี อัลอิดริซีผู้ค้นพบว่าโลกกลมเป็นคนแรกที่ทำแผนที่โลกโดยแบ่งโลกออกเป็นเจ็ดภูมิภาคตามเส้นขนานซึ่งเท่ากับเจ็ดทวีปในปัจจุบัน อัลไบรูนีผู้มีผลงานกว่าร้อยชิ้นในด้านภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์คณิตศาสตร์และเภสัชศาสตร์ รวมทั้งเป็นผู้ที่ประกาศว่าโลกหมุนรอบแกนของตัวเองก่อนหน้ากาลิเลโอจะค้นพบถึงหกร้อยปี โลกมุสลิมมีนักเดินทางอย่างอิบนุบัตตูตอที่ออกสำรวจโลกในเส้นทางที่ยาวไกลกว่ามาโคโปโล อิบนุไฮซัมผู้เชี่ยวชาญเรื่องตาและแสงเป็นคนแรกที่อธิบายปรากฏการณ์การสะท้อนแสงจนได้เป็นบิดาแห่งจักษุวิทยาสมัยใหม่ และชาวมุสลิมยังให้กำเนิดกีฬาหมากรุกแก่บรรดานักคิด สร้างวรรณกรรมคลาสสิกระดับโลกในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม อย่างเรื่องพันหนึ่งทิวาราตรีได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลก สร้างสถาปัตยกรรมชั้นเอกของโลกอย่างทัชมาฮาลและอื่นๆอีกมากมาย ส่วนสิ่งทออันประณีตลายแปลกตาทั้งพรมและผ้าไหมก็เป็นที่ต้องการมากๆในช่วงยุคกลางซึ่งชาวยุโรปนำมาใช้ในราชวังโบสถ์และสถานที่ราชการ ส่วนตัวเลขอาหรับิกของอาหรับที่เข้าใจได้ง่ายก็ถูกนำมาใช้แทนตัวเลขโรมันจนถึงปัจจุบัน แต่ต่อมาเมื่ออาณาจักรออตโตมันล่มสลายแผ่นดินอิสลามที่รวมมุสลิมไว้เป็นประชาชาติเดียวกัน ได้ถูกมหาอำนาจเฉือนออกเป็นประเทศต่างๆเพื่อง่ายต่อการแทรกแซง กลุ่มมหาอำนาจสมรู้ร่วมคิดกันก่อตั้งรัฐก่อการร้ายอิสราเอลขึ้นมา ด้วยการยึดครองแผ่นดินปาเลสไตน์ เจ้าของแผ่นดินต้องถูกเข่นฆ่าสังหารและกลายสภาพเป็นผู้อพยพในบ้านเกิดตัวเองทรัพย์สินถูกยึดหรือไม่ก็ถูกทำลายเพื่อการขยายดินแดน ชาติมุสลิมที่ต้องการจะนำกฎหมายอิสลามกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นซูดาน โซมาเลีย และไนจีเรียถูกขัดขวางด้วยการยุยงให้เกิดสงครามกลางเมือง หลังเหตุการณ์ถล่มตึก World Trade Center สื่อยักษ์ใหญ่ของโลกพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ชาวโลกเห็นว่าอิสลามเป็นลัทธิก่อการร้ายจนทำให้โรคหวาดกลัวอิสลามหรืออิสลามโมโฟเบียแพร่กระจายไปทั่วตะวันตก ถึงแม้จะมีความพยายามจะทำลายภาพลักษณ์ของอิสลามให้เสื่อมเสียมาตั้งแต่เหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยา แต่ปรากฏว่าในสหรัฐเองกลับมีคนหันมาเข้ารับอิสลามมากขึ้น เยาวชนหนุ่มสาวมุสลิมทั่วโลกกลับมีความตื่นตัวหันกลับมาสู่อิสลามมากขึ้นทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ ฮิญาบผ้าผืนเดียวของหญิงสาวมุสลิมกลายเป็นธงชัยอิสลามที่ถูกชูขึ้นปลิวไสวไปทั่วดินแดนต่างๆของโลก หลักการฮาลาลของอิสลามไม่เพียงแต่จะเป็นสิ่งสากลที่โลกยอมรับและไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงอาหารเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงการฮาลาลของสถาบันทางการเงินอิสลามด้วย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอิสลาม ระบบประกันภัยและประกันชีวิตตะกาฟุลไปจนกระทั่งระบบขนส่ง หลังจากลัทธิคอมมิวนิสต์ล่มสลายไปแล้ว ลัทธิทุนนิยมก็ขยายตัวฝังรากพฤติกรรมวัตถุนิยมและบริโภคนิยมขึ้นมาปกครองโลกภายใต้หน้ากากประชาธิปไตย ที่พร้อมจะละเมิดอธิปไตยใครก็ได้ในโลกนี้อย่างชอบธรรม อิสลามในฐานะที่เป็นผู้จัดระเบียบโลกที่สงบสุขในอดีต จะกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับอนาคตได้หรือไม่ และการกลับมาของอิสลามจะทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใดนั้นเราคงได้เห็นกันในไม่ช้า
La ilaha illallah, Ya Allah, Ya Allah, Sisi bentako Ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.